สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอินธุอร อุดมพรนะคะ วันนี้จะมาสาธิตการถ่ายเอกสารนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องกดปุ่มสีเหลืองนี้นะคะ คือปุ่มรีเซ็ตเครื่องค่ะ เพื่อไว้ให้งานต่อ
ก็ตัดต่อเลยแหละตัดต่อ
อย่างแรกนะคะ เราจะมาถ่ายบัตรประชาชนกันนะคะทีนี้
พี่เลือกมาอันหนึ่ง พี่จะหมุนไปทำไมเอาอ่ะพี่
ก็ อันดับแรกเราต้องกด
เลือกไปเฉยไปเนี่ยเลือกให้อยู่
การ์ด A นะคะ
พี่ก็ลบไปสิ
แล้วก็วางบัตรไป
อันนี้เป็นชื่ออะไรชื่อธุรกิจเราก็พิมพ์ชื่อไป
ตรงกึ่งกลางหน้า
อะไรที่อะไรอย่างนี้
แล้วก็
นี่คือรูปละครพอเสร็จแล้วก็ไปเลือกมันจะมีอะไรเนี่ย9
กดปุ่ม start
อัน
ค่ะ ก็
ก็แผ่นหนึ่งมันได้9ช่องเราทำแค่ช่องเดียวแล้วกดปั๊บมันจะขึ้น9อันให้เลย
เปลี่ยนด้าน
ดังๆพูดดังๆ
กด start นะคะ ค่ะ แล้วก็กดค้น
ฟอนต์มันเลือกอย่างนี้ครับ แต่ฟอนต์อายุอยู่อย่างนี้มีนะ ตอนนี้ประเทศไทยมีการสื่อสารเรื่องอินเทอร์เน็ตแล้ว
เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ
หรือว่าประเทศไทยมีการสื่อสารเรื่องอินเทอร์เน็ตแล้วจะเอาอะไรก็หา
ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระดาษที่เป็นสองหน้า
อ๋อ มีผู้ 50 บาทไหมไม่มี
ให้เป็นสองแผ่น
ไม่ได้อะ
ก็วางตรงนี้
พอพี่ดูหมอมา
ก่อนอื่นต้องกดรีเซ็ตก่อน
เอาไปผู้ 50
แล้วก็เลือก two side
50 บาทไม่ได้ขายที่นั่งร้องไห้เลย
เป็นจากหนึ่งจากหน้าหลังนะคะ
เอาป้าอยากซื้อ
เป็นสองแผ่น
ที่ห้องนี้
กดโอเค แล้วก็กด start นี่เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้
เราได้เหรอวะ
ก็ต่อไปก็จะเป็น
เราไม่เอาด้วย
แผ่นนี้ให้กลายเป็นหน้าหลัง วางไปตรงนี้นะคะ แล้วก็กด reset แล้วกดเลขตัวเดิม ใช้แล้วก็เป็น 1จาก2แผ่นกลายเป็นหน้าหลังนะคะ โอเค แล้วกด start
ครับ หนึ่งสอง
ค่ะแล้วเราจะออกมาเป็นแบบนี้
อันนี้แม่งแทบจะต้องไปแกะ
การถ่ายเอกสารหลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ดูดิ